โอ้โห สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ เอาเชือกโยงไว้ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีรูแอร์ รูแอร์ไปอยู่ข้างหลัง โอ้ ถอดยากจริงๆ นี่ครับ โพรงกระรอก ถอดออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้เลย นี่ ดู ขนาดเราล้างอยู่บ่อยๆ นะเนี่ย เนี่ย เพราะว่ามันต้องถอดมาทั้งแผงไงรุ่นเนี้ย ถ้าพวกไซโจเรนเกียถอดง่าย ไอ้รางน้ำทิ้งนี่มันแยกส่วนมา นี้มันไม่แยกส่วน โอ้โห เล่นคนเดียวนี่เหนื่อยนิดนึง อ๋อ อยากมีผู้ช่วยสักสองคนเนี่ย <laughs> แล้วมีผู้ช่วยทำกันนะ <laughs> หยุดไปแล้ว ไม่เอาแล้ว <laughs> โอเค นี่ครับ เดี๋ยวเราไปล้างกัน โอ้โห สุกสดใส เนี่ย ต้องแขวนไว้ ถ้าไม่แขวนนี่ได้เรื่องเลย นี่ดีได้เชือกสายไฟมา เพราะว่าไอ้รุ่นเนี้ย ไอ้คอยล์ร้อนมันแนบผนังมา เนี่ย แต่ย้ายก็ย้ายได้ แอร์ แค่ดัดหัวตรงนั้นแล้วดัดให้มันโค้งแล้วมาแปะตรงนี้ ย้ายง่าย แต่ว่ามันต้องมีเครื่องมือ โอเค จบข่าว <laughs> เดี๋ยวเราทำความสะอาดกันต่อ สงสัยต้องเปลี่ยนใหม่อะ โพรงกระรอก นี่ดูเห็นไหม นะ ดู ที่มันดังอ่ะ เนี่ย เห็นนะ เห็นชัดเลยอ่ะ เวลามันเหวี่ยงอ่ะ เหมือนรถยนต์ล้อไม่ได้ศูนย์นะ มันก็เหวี่ยง แต่ถ้าวิ่งไม่เร็วไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าวิ่งเร็ว เดี๋ยวคอยดูให้เร็วนะ มันจะโยกเยก โยกเยก โยกเยก โอเค เดี๋ยวต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปดูแถวนี้มีเปล่า เห็นเขาว่าแถวโฮมโปรมี โอเค